ท่านบุญเพ็ง รามคำได้หมดวาระไปครับ หอการค้าได้มีประธานหอการค้าคนใหม่ มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ให้ท่านสหรัถ พิศาลเศรษฐพงศ์เป็นคนที่ 6 พระคุณนะครับ ท่านบุญมา พันดวง ท่านวิทยา วิภาคเดชา ท่านสมพร ราชคีรี รองประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับ เกษดาก็จะมาบอกกล่าวเล่าข่าวให้กับทุกท่านได้ทราบความเคลื่อนไหวของหอการค้าจังหวัดบึงกาฬให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ หอการค้าได้มีประธานหอการค้าคนใหม่นะครับ คนใหม่ก็เป็นคนที่ 6 แล้วนะครับ จังหวัดบึงกาฬแต่งตั้งมาทั้งหมด 14 ปีนะครับ ก็มีผู้ว่าทั้งหมด 11 คนนะครับ มีประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬ 6 ท่านด้วยกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะครับ แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ วันที่ 22 มีนาที่ผ่านมานะครับ ก็มีประชุมสามัญประจำปีหอการค้าจังหวัดบึงกาฬขึ้นนะครับ ท่านประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬท่านที่ 5 นะครับ คือท่านบุญเพ็ง รามคำ ท่านก็ได้หมดวาระไปในวาระ 4 ปีของท่านนะครับ แล้วก็มีการแต่งตั้งประธานหอการค้าขึ้นใหม่นะครับ โดยมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ให้ท่านสหรัถ พิศาลเศรษฐพงศ์นะครับ เป็นประธานหอการค้าคนที่ 6 ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนท่านก็ดำรงตำแหน่งรองประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับ จากนี้ไปนะครับ ท่านประธานหอการค้าคนใหม่นะครับ ท่านสหรัถ พิศาลเศรษฐพงศ์จะดำรงตำแหน่งวาระแรกนะครับของจังหวัดบึงกาฬในปี 2568 ถึงปี พ.ศ. 2570 นั่นเองนะครับ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีการประชุมนะครับ แต่งตั้งคณะทำงานหอการค้าคนใหม่ขึ้นนะครับ และก็มีการแต่งตั้งปรับเปลี่ยนคณะกรรมการใหม่นะครับ ที่หอการค้าแห่งใหม่ที่ซอยมหาไถ่นั่นเองนะครับ ขอขอบคุณท่านที่ปรึกษาต่างๆนะครับ และก็ท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนนะครับหอการค้าเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมและหอการค้า รายนามผู้สนับสนุนนะครับ ในนามของหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านบุญมา พันดวง ประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดบึงกาฬ และท่านวิทยา วิภาคเดชานะครับ ท่านสมพร ราชคีรีครับ รองประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬ คุณภาสกร วงใบแก้ว รองประธานหอการค้าฝ่ายศึกษาและพาณิชย์ และก็ท่านประดิษฐ์ เพ็งทอง กรรมการหอการค้า และท่านบุญเพ็ง รามคำ ที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับ ในนามของประชาสัมพันธ์หอการค้าจังหวัดบึงกาฬ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเป็นทุนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมในอนาคตต่อไป ผมเกษดา โภคาพนิช ฝ่ายประชาสัมพันธ์หอการค้าจังหวัดบึงกาฬ ขอขอบพระคุณและ